อ้ามาฮ้อนแท้ทัด หิวข้าวบ่
หิวอ่ะ
หิวอิหยังกิน
อืมเดี๋ยวหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมาม่าอยู่ มาม่าอันอิหยังวะอัน
อืม
ที่เขาว่ามาม่าเกาหลีไหม มันจะเป็นเผ็ดๆใช่ไหมนี่ในห้องก็ไปชิมมึงดู ไปรีวิวมึงดูเขาว่ามันแซ่บแท้
อืม
ไปมาต้มไปมาต้ม มึงดูต้มมึงเลยเนี่ย เอามาห่อหนึ่ง เอามาเอามาห่อหนึ่ง
ไป
มาเอามา มาเออนั่นละ ไปต้ม ติดเตา อืมเป็นยังไงคือว่ามันแซ่บแท้มาม่านี่ไง ติดแก๊สติดแก๊ส อ่าเฮ็ดจั่งใดแน่น่ะ สูตรได้เนี่ย มึงเบิ่งหัวแก๊สไปน่ะ เอาเอาเอา <laughs>
เดินเดิน
เอาต้มต้มต้ม เดี๋ยวครับต้องหัดจีต้มมาม่าสู่กินน่ะเป็นมาม่าเกาหลีว่าซั่น โอ้ยไปเลยมาใส่ รีวิวเบิ่ง ดูว่ามันแซ่บแท้ ห่อละ ซาวกว่าบาทน่ะ มีหกห่อ ร้อยห้าสิบกว่าบาทนะครับ ยังบ่ล่ะ อืมคักคักคัก เอามาซิมฝีมือเชฟทัดมื้อนี้ ว้าแต่เราโอ้ยติดแก๊ส ขนคิ้วมึงสิยังบ่ล่ะ <laughs>
นี่ เติมน้ำครับ
เอาน้ำใส่แม่น้ำหมดแห้งแล้วน่ะ โอ้ยเฮ็ดเอาเอาเฮ็ดเข้าไป ใส่อีก มันบ่ท่วมเส้น ใส่เบิดน่ะนะเบิดน่ะนะ
อืม
ใส่มันเบิดน่ะมันบ่ท่วมเส้นมึงจะเส้นห่อบักใหญ่ เออเอาเอาเอา เอา พ่อพ่ออย่าเร่งหลายแก๊สน่ะมันสิไหม้อันด้ามจับแล้วเจ้าก็สิจับมันก็ร้อนอะ เฮ็ดจั่งใดแหน่เฮ็ดจั่งใดต่อ
แกะแกะแกะ
เดี๋ยวเว้าไป โอ้แดดร้อนก็ร้อนครับพี่น้อง มื้อนี้นำไร่นำนา
ที่เขาที่เขา
เวียกแดดก็ เฮ็ดก็พักแหน่เด้อครับผู้ใดก็ด เอาเส้นเป็นซั้นบ่หำ
ครับ
โอ้ ว่ามันขี้กระตือก <laughs> ว่ามันขี้กระตือกแหม
ลงไปแล้วมาไหม
โอ้ เอาบัดนี้ เอาเอามามาดีๆถ้วยสิตกแตก
เขาแถมยังพักไปแล้ว
อยู่เข้ามา ฮะ
พักไปแล้ว
เว้าไปอิหยังน่ะใบชาวะ โอ้บ่แม่นใบกฐินเหี่ยลง เอาใส่เลยบ่ บ่ท่ามันร้อนบ่
แล้ว
ก็บีลงแหน่เพราะมันบ่มันบ่ท่วม อือเอา เออเอาเออเอาเฮ็ดไป ถ้าถ้าโดนบันไดน่ะเบิ่งเด้อในในซองมันถ้าจักนาทีต้มจักนาทีน่ะ ห้านาทีแม่งมือบ่ายๆจั่งน่ะ อียะมือก็บ่ล้างโอ้ย กินนำบ่น้อกู เอาครับพี่น้องเบิ่งของทัด ต้มมาม่าเกาหลีว่าซั่นแต่แต่เบิ่งซองมันดูเอาซองมันถือเบิ่งดู ถือดีๆถือดีๆเบิ่งซองอิหยังนั่นน่ะ โอ้บ่ได้รีวิวรีวิวเบิ่งว่ามันเผ็ดมันเผ็ดอีหลีบ่ ฮะ มันเผ็ดอยู่บ่ แม่นบ่เคยกินแล้วบ่
บ่รู้ครับบ่รู้ครับผมไม่เคยกิน
เอาจักแล้ว <laughs> รู้แล้วบ่เคยกินนำ
ผมเคยกินแต่เส้นดำครับ
เออ เห็นป้าซื้อมานะเลยเอามาซิมเบิ่งก็คือว่ามันแซ่บแท้ซั้นเดะ อืมเอาเอา ได้ที่ไปเนี่ย อย่าไปใส่อย่าไปใส่มันแนวเอาทาจักคราว
ดูครับจะกินหาที
เปิดเบิ่งดูอ๋อ
ว้าว เอาละ
อืมอิหยังบัดนี้
แล้วก็ปิดแก๊ส
ปิดเลยบ่ ปิดหัวมันนำแหน่ เออปิดถังนำเออเอา ไปยังบัดนี้
รอบแรกอะกรองน้ำ
กรองให้ยัง กรองให้ยัง
กรองบ่ผมมาดูกันครับ
เอา
ที่บอกให้กรอง
เอา <laughs> โอ้ย น้ำมันหลายบ่
ครับ
เออก็ว่าไปซิแม่นล่ะ กรองก็ยังกรองบ่รู้ว่าซั่น ห่าแดกดากมึง เอาได้บัดนี้
ส่งน้ำโตส่งน้ำที่เขาเทใส่
น้ำน้ำเอาไปใส่
ใส่จากหม้อแล้วก็ไปเททิ้ง
เอา มีหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ลงไปทำนี้แหละ
เฮ็ดหยังของมันบัดนี้ เอาส่ำนั้นบ่น้ำ
นะ
เอาเอาส่ำนั้นเอา
เอาไปเอาไว้ถ้าใส่น้ำจิ้มใส่อีกก่อน
เออเอาเอา <laughs> เทกลับไปกลับมาบัดนี้เอา เอาพอแล้วไป
นี่ครับ
เออ เอาได้ต่อบัดนี้ ปรุงจั่งใดเครื่องปรุงมัน
ผัดซิ เพราะว่าเพราะน้ำมันหยดก่อน
เออ
เทใส่
เทใส่เอา เออเอา
สีเครื่องปรุงก่อน
สีกใส่เลยบ่ โอ้จั่งซั้นเลยบ่
ครับมันเผ็ดเลยครับ
อืม น้ำมันน้อยมันสิบ่เผ็ดปานหยังบ่หำ ฮะ มันสิบ่เผ็ดปานหยังบ่
รู้กันละ
ติ เด้มีดเด้มีดปาดนั่นน่ะนั่นน่ะมีดน่ะนะ ระวังบาดมือวางเขียงเออ ได้บ่ ได้กินบ่น้อเนาะ นั่นละ นั่นละเอาแบบนี้ปูดลงเลยแบบนี้ โอ้เป็นตาเผ็ดแท้
รู้กันครับ
อืม ใส่อีกผงอันนึงมันน่ะอันนึงผงเอียง
ผงพริกมันครับอันนี้อันนี้น้ำอันนี้
อันนี้เอียงบ่อืม
ซอสครับ ซอสพริกกัน
อืมอืมอืมเอา
แล้วก็เก็บพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวโดนด่า
เออเดี๋ยวถือปางดาเอาไว้ได้ก่อนอย่าไปทิ้งถังขยะเออ
ครับอันนี้คือพริกมันนะ
เออเอา
บอกว่าพริกพริกพริก
แม่นอยู่บ่พริกแม่น
นะครับ
ผงปลาไหลมันตัวน่ะ
ก็เลยอยากรู้เลย
เอาพ่อหนาว เอามาเลยลอง รีวิวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดูแซ่บคักบ่มาม่านี่หยังเขาว่า มันเผ็ดบ่
มาดูกันครับทีนี้เพิ่งเคยกินครั้งแรกครับ
แม่นบ่ มีหยังมีฮอดบักแงว
มันครับ
มาใส่บักแงว
ไปลักเอาครับ
<laughs> หามึง บักพร้าวก็มีอันนั้นแม่นหยังน่ะ
มันบัก
<coughs> มัน
มันครับมัน
มันญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่นครับ
เออมันญี่ปุ่นยังทัดเอามาขายบ่
มาขายครับมาขายน้ำครับ
อ๋อ ขายเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าซิมมาม่าก่อนเดี๋ยวขายเนี่ยจังให้พี่น้องเพิ่น ไฟอุดหนุน อ้างว่ามันขี้กระตือกมัน <laughs>
<laughs>
เอาซิมึงดู
อืมกิน
เป็นไงรสชาติมัน อืม เป็นไง
ครับ
เผ็ดบ่ อืม เอาเบิ่งพี่น้อง กินมาม่า มาม่าญี่ปุ่น โอ้มาม่าเกาหลีนั่นลงแล้วมันญี่ปุ่น <laughs> มันญี่ปุ่นอันมาม่ามาม่าเกาหลี <laughs> เอาเขาว่ามันแซ่บมันเผ็ดแท้ โอ้ยปากแดงว่ามันกินเลือดบัดนี้ เอา เอาไม่ยังบัดนี้ขี้ขี้ปลาแตกบ่ แก้เผ็ดบ่ อืม อืมเอา อืม เอากินไปกินไปให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยมันเป็น เป็นตาแซ่บบ่เนี่ย เขาจะได้ซื้อมากิน อืมอืม โอ้เผ็ดแด่เนาะ เผ็ดบ่ อืม อืม คักแม่นหยังล่ะพี่น้อง โอ้ผู้ใดนำท้องไร่ท้องนาเราร้อนเด้อครับพี่น้อง แดดแต่มันแดดอุบาทว์อุเบื่อ ไหม้เด้อเฮ็ดเวียกกลางแดดนี่พี่น้องเอ้ย พักแหน่อันแหน่เด้อครับผู้ใดเฮ็ดเวียกกลางแดด เอ้านั่นมันหยังมันสุกบ่สุกแล้วบ่
นั่น ครับ
อืม กินก่อนบักหล่า ย้านกินบ่เบิดนั่นนะ มันเผ็ดบ่เอาเอามึงเอาบัดนี้ อืมกินเบิดบ่ผู้เดียวเนี่ย อืมเอา อืม อีผ้าผ้าแก้เผ็ดให้ อืม โอ้เสียงจักจั่นฮ้องพุ่นป่าสนพุ่น ก๊อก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 เด้อ อืมเอา มีหยัง ฮ้อน <laughs> ฮ้อนกระเป๋าจ้ะ อืมเอา อืม ใส่ใส่เอามาซิมนำแหน่จักคำแหน่ เอาจักคำแหน่ โอ้ นี่ว่ะ มันขี้กระตือกไหม ซิมนำคำหนึ่งเด้อ อืม โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้ยบ่สู้ โอ้ยเผ็ดโพด ถ้าใดกินได้หำ
ยัง
ถ้าใดกินได้ บ่เผ็ดบ่
หนูทนนะครับ
โอ้ย ตายแล้วกู
<laughs>
<laughs> เอา กูพาบักพร้าวแก้เผ็ดกันบาดนี้ เอากินไปครับ กินให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง เด้อยืมเลยได้บักเงี้ยวเอาไปบักเงี้ยวเอา เอากินไป โอเค โอ้พาพาแก้เผ็ดกันเด้อ กินไป ไปซื้อมาใส่ก่อนมาใหม่เดี๋ยวรถตัดบ่ รถตัดมีด้วยเนาะ
หาซื้อครับจาก ที่ซุน
เซเว่น โอ้ดิซุน
ร้านค้าใกล้ห้าง
อืม
ครับใกล้ใกล้บ้านใกล้บ้านเองครับ
อืม
เซเว่นก็มีครับ
อืม อืมกินกับข้าวกัน เอากินกินกินไป อืม มะพร้าวแก้เผ็ดกันพี่น้อง กินนะกินอุบัติอุเบียเผ็ดก็เผ็ด อืม มีโควิดพี่น้องมาอยู่ไฮ่อยู่นา
เนี่ยนะ
ไปในเมืองในทาก็โอ้ย่านโพดโรคย่านภัย
ทุกคนอย่าถามแปลกนะครับ ว่าผมว่าว่าผมผมผมติดโควิดถามแปลกเลย
อิหยัง
นั่งกินซื่อ
โอ้ยมาก็อยู่ทุ่งอยู่ท่าพี้ล่ะหนีโควิด อ้าโอ้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ด เอากินไปครับมัน พูดอ่ะโอ้ย เอาใส่บางอย่างอีกเอา อืม อันในในกระสอบมันยังบักละ
มันก็
มัน
มันมันกินก็
มันญี่ปุ่นบอกว่ามันญี่ปุ่น มันจีนมาใส่อีกเลย โว้ย เอา คันพี่น้องทางไกลเพิ่นอยากได้เด้เฮ็ดจั่งใด
ก็
ส่งอยู่แม่นบ่ ส่งทั่วประเทศ จั่งใดแหน่เกาะ สามกิโลขายเป็นกล่องบ่
ครับ
กล่องละสามโลห้าโลสิบโลอ๋อ สามโลเท่าใด
สามโลร้อยครับ
ร้อยเท่าใด รวมส่งน่ะ
น้ำซุปกะ
<laughs> สามโลร้อยยี่สิบ อืมห้าโลก็สิแม่นสองร้อยสามสิบ สิบโลก็สี่ร้อยแปดสิบ อืมเอา แม่นมัน โอ้ยปากวานปอบปากพี่น้องมันน่ะมึงปากมันน่ะ วานปอบเออเอา <coughs> เอากินครับอืมเอา เพิ่นเป็นแต่สำคัญนี่เพิ่นเป็นอัน เอฟ ซี ผอ.บี้ว่าซั่นพี่น้องโอ้มันจะมันคือกันให้ ฝากไปหา เอฟ ซี ทางผอ.บี้เด้อ F อันนี้ เอฟ ซี เพิ่นเด้นี่ เอาเอาเว้าเว้าคือกันเลยเนี่ยเอา <laughs> เอ้ย เอาแม่นมึงแซ่บหรือมันหิวกะหิวเหรอ <laughs> เออเอาเอาเอา อืมมาซิหมกเงี้ยวมันเนาะ เอาสมทะ ไม่ใช่เนี่ยว่าพอดีอะเนี่ยนี่ก็สมโพด มันก็เผ็ดโพด โอ้ย พามากินยังวะ เอากินไป นั่งไง
เขาจิเบิดแล้วครับ
โอ้ เก่งเก่งเก่ง อิ่มปะ ห่อเดียวอยู่เลยแม่นปะ เที่ยงนี่ อืมแก้ว โอ้วิวทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยพู้น ไถนาของก็แล้วมื้อวานนี่ ทันได้แล้วดอกเหลืออีกสองไร่เทิงพู้นรถไถมันร้างก่อนทางผู้ใดบุ
รถไถห้างครับ
ซ่อมซ่อมรถไถก่อน <laughs> หม้อน้ำร้อน
ไถสองห้างรถไถห้างนะ
อืม โอ้ยคักคักคัก
เป็นบ้านยังรถไถนะ ห้างรถไถสองให้
ไถมันมัน มันก็เฒ่าแล้วเนาะหำ รถก็ดาย ซ่อมรถไถแล้วก่อน
มันจากปีแล้วเนี่ยรถไถนะ
ฮ้วย มันก่อนมันเกิดพู้นบ่ ได้จักปี <laughs> รถไถสามสิบสี่แรงนี่ตั้งแต่สมัยใดล่ะบุ หลานครับพี่น้องหลานมันปิดเทอมมันมาอยู่นำ เบิดแล้วบ่ โอ้ย เอาเอาเอาซดน้ำเบิ่งดูหั้นน่ะ ซดได้บ่ เป็นหยัง
น้ำมันละลายครับ
โอ้ แนวใดเนาะ ป. ห้าแล้วพี่น้องเอ้ย อ่านหนังสือบ่ทันได้ออกอยู่ <laughs> โอ้ย เอ้า เออ เอา อืม อยู่ในบ้านก็จักไปเล่นอิหยังจั่งใด มันมาอยู่นำเฮ็ดเวียกช่วยครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ฟาร์มนี่ล่ะ กลางวันก็เลี้ยงหมู อืม เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่แถวนี้ล่ะ เฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก บ่ได้ไปเลาะทางใดครับพี่น้อง ญ้อนโควิดปีนี้ คักหลาย เบิดแล้วบ่บักหล้า เบิดแล้วไปเอาช้อนมากินบักพร้าวแล้วสิผ่าให้เด้อ เอาเว้าใหม่ดูขายมันขายจั่งใดเนี่ย เทเทให้พี่น้องเบิ่งดูเทื่อเพิ่นสนใจเพิ่นสิเหมานำนี่ บ่อั่นเทในกระสอบมึงดูเทมึงดูเทลงในสาดนี่ หัวใหญ่ใหญ่งามงามนี่โอ้ มันญี่ปุ่น มันส้มโอกินาวา ว่าซั้นเทลงเทลงหั้นนะครับ เทลงสาดนี่ เออ เทลงในสาด เออ เอา มีอีกอยู่แม่นบ่ มีอีกอยู่แม่นบ่อยู่พู้นอยู่บ้าน
ครับ
เออ อันนี้มาให้พี่น้องเบิ่ง อืม คะได้ครับ หัว อืม ใหญ่ อืม นั่นล่ะครับ
กำลังเกิดเนี่ยครับ
ขายขาย ขายสามโล สาม เฮ็ดเป็นกล่องเนาะ สามโล ห้าโล สิบโลแม่นบ่ สามกล่อง สามกล่องหนึ่งร้อยยี่สิบบาท พร้อมส่ง อ่า ห้าโลนี่สองร้อยสามสิบบาทนะครับ สิบโลนี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็เด้ออุดหนุนน้องทัศน์
ครับผมว่ามันเกิดเอง
อืม มันก็เว้าไป เอ้า มันต้องมาเสียง เอ้า ได้แล้วบ่ครับ เอามีน้ำบ่เอาน้ำมากินแหมจะสิพาข้าวให้เนี่ยน้ำล้างช้อนนี่ล้างช้อนนี่ล้างข้าวให้
มันมีเหรอครับ
ไปเอาไป ย่างไปเอาบ้านเฮามันไป นั่นน่ะ ไปจะข้าวเดี๋ยวสิพาข้าวหา น้ำมากินนะเจ้าของเอาแช่ตู้ไว้น่ะ เอาเอาข้าวข้าวกัน
มา